สวัสดีครับพบกับ ผมนะฮะ ตัวนี้จะเป็นการทำ DIY นะครับโต๊ะเครื่องมือช่างนะครับเคลื่อนที่ได้นะฮะจะเป็นเหล็กกล่องนะครับนิ้ว2นะครับแล้วก็เหล็กฉากนะครับตัวนี้ก็จะมีล้อนะครับ4ล้อ นะซึ่งล้อสามารถที่จะ ล็อกได้นะครับทั้ง4ล้อเลย นะข้างล่างก็จะใส่ปั๊มลม นะครับตรงนี้ก็ DIY จากท่อมานะครับเพื่อที่จะใส่สว่านนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กฉากนะครับเพื่อที่จะใส่ลูกหมู2ตัวนะครับตรงนี้ก็จะยึดในเรื่องของ ที่ชาร์จนะครับของสว่านไร้สายมีปลั๊กไว้ชุดหนึ่ง นะครับโต๊ะ top ก็จะเป็น top ไม้นะฮะตัวนี้ครับ มีสว่านแท่น นะฮะก็มีปากกาจับชิ้นงานมีตัว กล่องไว้ใส่อุปกรณ์นะฮะ ตรงนี้ก็ไว้ใส่สว่านไร้สายที่ใช้บ่อยๆนะครับ เป็นตัวเจียนะฮะลักษณะอย่างนี้ นะครับความสูงอยู่ที่ประมาณ80เซนนะครับ กว้างอยู่ประมาณ60เซนนะครับ ประมาณนี้นี่ฮะ แล้วก็นี่จะเป็นโต๊ะ นะที่เคยทำไว้ตั้งแต่แรกนะครับเครื่องมือก็ จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ โอเคครับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ